เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 9 เมษายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เจลีกจับชนาธิปขึ้นปกดวลแข้งบราซิลท็อปลีกของญี่ปุ่น โดยเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกกัปตันทีมชาติไทยเตรียมลงสนามบนเวทีเจลีกในสีเสื้อคาวาซากิฟรอนตาเล่นัดที่ 8 ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดนั้นช่องทางการเจลีกลีกฟุตบอลญี่ปุ่นจับชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยขึ้นปกดวลแข้งเทพคาชิวะเรโซ อย่างดักลาสกองหน้าบราซิลตัวท็อปแห่งศึกเจลีกที่ผ่านการผนึกรุกร่วมกับทางอันเดรสอิเนสตาที่วิเซลโกเบมาแล้วก่อนจะตัดสินใจย้ายสู่ถิ่นคาชิวะเรโซ ซึ่งพวกเขานั้นจะต้องพบกันในวันที่ 9 เมษายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel คือวันนี้ช่วงเย็นครับ เป็นว่างานนี้ไปให้กำลังใจชนาธิปสรงกระสินธ์ได้มีชื่อเป็นตัวจริงกับเขาในเกมนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยจัดหนักส่งแข้งสปีด 99 โควต้าอายุเกินล่าแชมป์ซีเกมในครั้งนี้ โดยมีการรายงานจากทางเพจบีบางปะกงนะฮะว่าทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะใส่ชื่อฟิลิปโรลเลอร์หรือว่าเดอะแฟตเมืองไทยนะฮะแบ็กจรวดความเร็วสูงจากการท่าเรือโดยพ่อหนุ่มคนนี้ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ในลิสต์โควต้าอายุเกินล่าเหรียญทองซีเกม คาดเลยว่าฟิลิปโรลเลอร์คนนี้จะเป็นเดอะแบกของทีมในการไล่ล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้นะผมก็เดี๋ยวเจอกันส่งเดอะแฟลชเมืองไทยไปแล้วงานนี้วิ่งจรวดจวดจ้าดอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามครึ่งการเล่นของทีมชาติไทย เรามาดูความคิดเห็นและก็ความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามกันดีกว่าหลังที่พ่ายทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลไปนัดเมื่อวานนี้เรามาเริ่มจากที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเวียดนามไม่ใช่คู่แข่งของไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามสู้อย่างหนักถึงจะแพ้แต่ก็ยังชนะใจแฟนๆคอมเมนต์ต่อมาหลายคนคงจะหลอกตนเองว่าฟุตซอลเวียดนามพอๆกับไทยฟังดูตลกนะ คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยไม่มีดาวที่จะเปล่งแผงโมฮัมหมัดและโค้ชต่างชาติอาจจะไม่ใช่เวียดนามในวันนี้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลไทยระดับโลกมันจึงเป็นงานยากสำหรับพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาคุณติดตามฟุตซอลหรือไม่ความสำเร็จของเวียดนามมีทุกอย่างและก็รุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นเวียดนามนั้นเข้าศึกฟุตบอลโลก2ครั้งพวกเขาไปเวิลด์คัพ6ครั้งนะ คอมเมนต์ต่อมา ดีมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเข้า1-8 ของเวิลด์คัพแต่ทำไมพวกเขาจึงแพ้ไทยแลนด์หลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นมูฮัมหมัดมีระดับมากเกินไปกำบังเลี้ยวและก็เตะบอลมีระดับมากเกินไปนะกัปตันหมายเลข6ของเวียดนามเล่นไม่ดีโดยทั่วไปแล้วในแง่ของฟุตบอลเวียดนามกำลังแพ้คนไทยในเวลานี้ คอมเมนต์ต่อมาโอกาสมีมากเกินไปที่จะฉวยโอกาสและก็ทำให้เสร็จสิ้นอย่างใจเย็นจบงานนี้ไม่แม่นยำจนเกินไปฟุตซอลเวียดนามไม่มีผู้เล่นที่สามารถตัดสินการแข่งขันได้ คอมเมนต์ต่อมาว้าวฟุตซอลไทยอยู่ระดับเดียวกับเวียดนามนะเด็กๆคอมเมนต์ต่อมาถ้าชนะก็สรรเสริญให้เต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยเป็นระดับโลกและเวียดนามยังคงตามหลังพวกเขาอยู่หนึ่งระดับดังนั้นให้มองข้อเท็จจริงตรงนี้ซะ คอมเมนต์ต่อมายังล้าหลังไทยอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาเวทีโลกของเวียดนามต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเท่าเทียมนะ คอมเมนต์ต่อมาบอลโลก top class ในเอเชียแต่ยังแพ้ไทย คอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลเวียดนามมีสถิติที่มั่นคงมากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแต่สำหรับไทยแลนด์แล้วยังมีช่องว่างอยู่ต้องใช้ความพยายามจากนักกีฬาและเข้าใจถึงการสนับสนุนจากแฟนบอล คอมเมนต์ต่อมา 1-3 ก็ไม่ได้ผลเสียเช่นเดียวกันฟุตซอลเวียดนามและก็ไทยแลนด์มีการแข่งขันที่ดีเราสร้างโอกาสดีๆมากมายแต่โชคไม่ดีที่ลูกสุดท้ายยังไม่เข้าข่ายขอแสดงความยินดีไทยแลนด์และสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับทางเวียดนามในครั้งนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายเพียงแค่ยอมรับไทยดีกว่าเวียดนามเยอะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยทีมที่ 7 ทะลุชิงแชมป์เอเชียสมัยที่ 16 ต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 ที่คูเวตเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 25 กันยายน ถึง 20 ตุลาคมยังคงอยู่ในช่วงของการแข่งขันรอบคัดเลือกนะฮะเพื่อจะคัดเอา 16 ทีมไปทำการแข่งขันรอบสุดท้ายโดยรอบคัดเลือกแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 โซนโควต้ารอบสุดท้ายมีดังต่อไปนี้โซนตะวันตก 5 ทีมโซนตะวันออก 3 ทีมโซนเอเชียกลางและก็ใต้ 4 ทีมโซนเอเชียน 3 ทีมและก็แข่งขันระหว่างวันที่ 1-15 เมษายนซึ่งรอบคัดเลือกเอเชียมาถึงตอนนี้แม้ว่าจะทำการแข่งขันไม่จบแต่ก็ได้ทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียแล้วทั้งหมด 7 ทีมคือ 1. คูเวตที่เป็นเจ้าภาพเลบานอนซาอุดิอาระเบียอิรัก บาห์เรนอินโดนีเซียและก็ไทยในส่วนของโซนอาเซียนคู่ชิงอันดับ 3 ระหว่างเมียนมาพบกับทางเวียดนามที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 10 เมษายนทีมชนะจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียเป็นโควต้าสุดท้ายของอาเซียนขณะที่โซนตะวันตกคู่ชิงอันดับ 5 โอมานจะพบกับทาง UAE จะทำการแข่งขันในวันที่ 9 เมษายนจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชียเป็นโควต้าสุดท้ายของโซนตะวันตกส่วนรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลางและก็ใต้นั้นรวมไปถึงโซนตะวันออกจะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 10 เมษายนที่ถึงนี้ สำหรับทางทีมฟุตซอลไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่ 16 ติดต่อกันตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 1999 แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ กลาง2 หอก 1 เวียดนามประกาศ 3 แข้งโควต้าอายุเกินป้องกันแชมป์ซีเกม โดยงานนี้ทางหลังจากปาร์คคังซอกุนซือทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามแชมป์เก่าซีเกมครั้งที่ 30 และจะเป็นเจ้าภาพในศึกซีเกมครั้งที่ 31 ได้ประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติเวียดนามไปก่อนหน้านี้ในชุดแรกจำนวน 27 รายเพื่อจะเข้าแคมป์เก็บตัวเตรียมความพร้อมป้องกันแชมป์ทว่ายังไม่ประกาศรายชื่อ3นักเตะโควต้าอายุเกินเลยนะซึ่งล่าสุดทางปาร์คคังซอตัดสินใจเลือก3แข้งทีมชาติเวียดนามโควต้าอายุเกิน 23 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่โดฮุงดุงกองกลางวัย 28 ปีจากสโมสรฮานอย FC และก็เป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามในศึกบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียเหงียนห่วงดุกกองกลางวัย 4 ปีจากสโมสรเวียดเทล FC ที่เคยตกเป็นข่าวกับทาง BG ปทุมและก็เหงียนเทียนหลินกองหน้าวัย 24 ปีจากสโมสรฟุตบอลบีคาแม็กบินเยืองและกองหน้าทีมชาติเวียดนามชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทางนี้การแข่งขันฟุตบอลชายในศึกซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพสาย A รอบแรกแข่งขันที่สนามเวียนจีสเตเดียมภูโถ 6-15 พฤษภาคม ประกอบไปด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และก็ติมอร์เลสเต ส่วนสาย B นะผมรอบแรกแข่งกันที่สนามเทียนตรึง ก็จะเป็นวันที่ 7-16 พฤษภาคม ประกอบไปด้วยไทย มาเลเซีย กัมพูชา สิงคโปร์ และก็ลาว โดยการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเล่นกันที่สนามเวียนจีสเตเดียมภูโถ และก็เทียนตรึงสเตเดียม วันที่ 19 พฤษภาคม ขณะที่รอบชิงชนะเลิศเล่นกันที่สนามหมีดินสเตเดียม วันที่ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเวียดนามจัดเต็มสูบนะฮะ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยอย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเวียดนามตีข่าวกวงไห่จอจะเซ็นจ่าฝูงเจลีกสัญญา1ฤดูกาล ด้วยความเคลื่อนไหวของเหียนกวงไห่ซุปตาลูกหนังทีมชาติเวียดนามที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างเป็นทางการกับสโมสรฮานอย FC วันที่ 12 เมษายนนี้ ซึ่งดาวเตะเวียดนามวัย 24 ปีรายนี้เพิ่งจะลงสนามในเกมสุดท้ายให้กับทางฮานอย FC สโมสรชั้นนำของวีลีกลีกเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาในเกมที่บุกไปชนะเวียดเทล 1-0 พร้อมขยับขึ้นรั้งรองจ่าฝูงของตารางคะแนนวีลีก 2022 โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือมากมายนะฮะเกี่ยวกับสถานีต่อไปของเหงียนกวงไห่ที่ถูกโยงกับหลายสโมสรทั้งในลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสโปรลีกเบลเยียมหรือลีกชั้นนำในทวีปเอเชียทั้งเจลีกญี่ปุ่นกับทางเคลีกเกาหลีใต้ไม่เว้นแม้แต่ไทยลีกเองก็ตามทีแต่ล่าสุดแล้วเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีทีมในต่างประเทศติดต่อเข้ามาและเตรียมเดินทางไปเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยโดยพร้อมที่จะเดินทางไปยังสโมสรใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อจะปรับตัวและตั้งใจจะสร้างผลงานให้ดีที่สุดแต่ก็ยังอุบอยู่ว่าสโมสรใหม่นั้นคือทีมไหนในลีกไหนกันแน่ทางนี้ล่าสุดได้มีข่าวลือนะฮะในประเทศเวียดนามจากสื่อท้องถิ่นของเวียดนามมาว่าทีมที่ได้ตัวเหงียนกงไห่ไปร่วมทัพนั้นก็คือคาชิมะแอตเลอร์ทีมระดับจ่าฝูงของทางเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งมี 18 แต้มจากทั้งหมด 7 เกมแรกและเพิ่งแซงคาวาซากิฟรอนตาเล่ขึ้นนั่งบัลลังก์จ่าฝูงนัดเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองโดยข่าวดังกล่าวได้ระบุข้อมูลเอาไว้ว่าเหงียนกวงไห่กองกลางตัวรุกชาวเวียดนามจะเซ็นสัญญาเบื้องต้นร่วมทัพคาชิมะแอตเลอร์เป็นเวลาทั้งหมด 1 ฤดูกาลด้วยกันก่อนจะมีการต่อสัญญาออกไปหากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 9 เมษายน 2565 โดยฉบับครั้งฟุตบอลไทยครับ